Hi พวกผมดำชาตินะผมกับ T-REX CHANNEL สนุกแบบง่ายๆคุณชื่นชอบไม่ใช่ให้กด like share Subscribe นะผม ก็นะฮะเรากลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะผมกับ T-REX CHANNEL นะฮะผมก็ สมวันนี้ เราได้ข่าวมาว่าตามนี้ครับผม จากรัศทองอ่อนนะผมจากคุณนะฮะผมจากรัศทองอ่อนนะผมขอ Data ประวัติลูกเสือโลกนะครับผม เราเลยไม่นิ่งดูรีรอนะผมก็3 วันที่ผ่านมานะผมก็ไปเลยนะผม Data นะผมกับรายการ Data ข้อมูลแวดวงข่าวสารด้านแขนงต่างๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อ นะฮะผมก็ไปกันเลยนะผม กับวันนี้นะผมกับ ประวัติลูกเสือโลกนะครับผม คือเดิมทีเนี่ย ผมเนี่ยคิดว่าลูกเสือโลกเนี่ย เขาทำที่ไทยนะผมก็ คือผมไม่คิดว่าต่างชาติจะมีใช่ไหมคือบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบ ต่างชาติมีลูกเสือด้วยนะซึ่งไทยไปลอกเลียนไม่ใช่ลอกเลียนคือไปนำของเขามาใช้นะผมแต่ บางคนอาจจะคิดว่าเรามีทำของเราเองนะผมซึ่งต่างชาติเขาแบบเพิ่งมาเรียนอยากมาเรียนรู้แต่ไม่ใช่นะผมก็ คือต่างชาติเขาทำนะผมซึ่ง คำว่าลูกเสือเนี่ยคือภาษาไทยอ่ะมันไม่ได้ไปคล้องจองกับต่างประเทศนะว่า ประเทศไทยมีคำลูกเสือแล้วต่างชาติใช้คำว่าสเกลนะผมแต่ เดิมทีคือมีคนคนหนึ่งนะครับผมจัดตั้ง กองอันนี้ก็คือ ท่านลอร์ดเบเดนโพเอลนะผมซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิด กิจการลูกเสือโลกนะผมก็ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าบางคนเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าไทยเป็นคนทำลูกเสือโลกและต่างชาติอยากมาเรียนรู้ซึ่งมันไม่ใช่นะผมก็ จริงๆแล้วท่านลอร์ดเบเดนโพเอมนะผม เป็นคนชาวอังกฤษนะผมได้ทำ สร้างกิจการลูกเสือโลกเป็น คนที่สร้างนะผมแล้วคนไทยรัชกาลที่6นะผมสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะผมได้ รับมา ทำในประเทศไทยนะผม เดิมทีอ่ะเขาเรียกว่าเสือป่านะครับผมซึ่ง เสือป่าที่เนี่ยได้รับการฝึกฝนมากมายจน สามารถฝึกสอนเด็กได้นะผมซึ่ง เขาก็ไปฝึกสอนเด็กแล้วซึ่ง เขาก็เลยตั้งชื่อ กิจการที่เป็นสเกลอะครับผม เป็น ลูกเสือนะผมซึ่ง คนรุ่นแรกมาสอนคนรุ่นหลังซึ่งคนรุ่นหลังเลยได้ชื่อว่าเป็นลูกเสือแล้วก็สืบทอดกันมาอย่างยาวนานคือลูกเสือนะผมก็ ประมาณนี้นะผมก็เราจะมาเล่าประวัติของท่านลอร์ดเบเดนโพเอลกันนะผม ลูกเสือนะผมเกิด เอ้ยเราไม่ได้มาเล่าประวัตินะผมขออภัยจริงๆนะผมก็ เราจะมาเล่าประวัติของลูกเสือนะผมขออภัยนะผม ลูกเสือนะผมเกิดขึ้นใน ครั้งแรกเป็นในประเทศอังกฤษนะผมในพุทธศักราช 2451 นะผมโดย ท่านลอร์ดเบเดนโพเอลนะครับผมหรือท่าน BP นะผมเหตุผลจูงใจที่อยากตั้งกองลูกเสือขึ้นมานะผมซึ่ง ผมจะสรุปให้ฟังนะผมโดย มีครั้งหนึ่งนะผมท่านลอร์ดเบเดนโพเอลนะผม หรือท่าน BP นะผมจะเรียกว่าท่าน BP นะผมคือ เขานะครับผมได้ รับ การไปต่อสู้ที่ค่ายไม่ใช่ค่าย ที่เป็น ท่านแอฟริกานะผม ซึ่งแอฟริกาเนี่ยมันมีหลายชนเผ่าให้ผมแล้วเขายึดชนเผ่าเฉียดได้ทุกรูปแบบแล้วนะผมก็ เขาได้มาพบกับชนเผ่าหนึ่งซึ่งทำยังไงก็ไม่สามารถสู้ได้ทั้งที่มีปืนใหญ่มีเรือรบมีปืนนะผมกับชนเผ่าซูรูนะผม ขออภัยนะผมที่ผมเป็นหวัดนะผมซึ่งชนเผ่าซูรูเนี่ยเขาสามารถฆ่าปิดปากทหารอังกฤษได้อย่างโหดเหี้ยมนะผมซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าเขามีคนมาลุกรานนะผมก็ ประมาณนี้นะผมก็คือ หัวหน้าเผ่าผมจะมีวันหนึ่งนะผมหัวหน้าเผ่าจะส่งทหาร ไม่ใช่นะคือมันจะมีชนเผ่าใช่ไหมผมก็ชนเผ่าเนี่ยเขาจะ เอาเด็ก ลูกของชนเผ่าน่ะไปเข้าป่านะผมภายใน30วันโดยใช้ สียางนะผมจากไม้นะผมสี ก็คือสียางของไม้นะผมไปป้ายหลังนะผม เขาจะ ปล่อยเด็กเข้าไปในป่านะผมถ้าเกิดเด็กคนไหนให้ไปอยู่ในป่ารอด30วันก็กลับมาอย่างนักรบนะผมแต่บางคนก็อาจจะกลับมาเป็นศพนะครับผม แล้วก็ปล่อยให้ คนใส่หน้ากากใน ชนเผ่าผมปล่อยไปฆ่าเด็กนะผมเจอเด็กฆ่าทันทีนะผมซึ่ง ท่านลอร์ดเบเดนโพเอมนะครับผมโกรธมากครับผมก็เลยเข้าไปถามหัวหน้าชนเผ่าครับผมว่าทำไมอย่างนี้นะผมซึ่งหัวหน้าชนเผ่าก็ต้องได้ตอบอย่าง รวดเร็วนะว่า ถ้าเด็กอะ แบบไม่มีไร้ประโยชน์นะผมก็ไม่รู้ว่าจะมาอยู่ในชนเผ่าทำไมให้หนัก อาหารนะผมก็ ท่านลอร์ดเบเดนโพเอมก็แบบตกใจมากครับผมแล้วก็เห็นแบบ30วันผ่านไปก็เห็นแบบนักรบเข้ามาอย่างแบบดีแบบ สง่าแบบ เป็นนักรบเลยนะผมแต่ก็มีสภาพที่ทรุดโทรมครับผมทำให้ชนเผ่าซูรูนะผมเป็นชนเผ่าที่สามารถชนะ กองพลของท่านลอร์ดเบเดนโพเอลไว้ได้นะผม ซึ่งมันจะมีธรรมเนียมหนึ่งที่เรียกว่าการจับมือซ้ายนะผมซึ่ง เหตุผลมาจากการ อันนี้เอาไว้ใช้สอบประวัติลูกเสือโลกนะผมตอนขั้นเลื่อนอินทนูนะผมได้ มีนะครับผมกับการสอบคำปฏิญาณหรือสอบกฎประวัติลูกเสือโลกอะไรพวกนี้นะผมมีนะผม ซึ่ง อย่างนั้นนะครับผมการจับมือซ้ายนะผมถามว่าทำไมต้องจับมือซ้ายนะผมความหมายคือ การที่เราเนี่ยใช้มือขวานะครับผมมันเป็นมือที่ถนัดของคนส่วนใหญ่ใช่ไหมนะผมมันคือ ถ้าเกิดเราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยมันคือพันธุกรรมที่มันเด่นนะผมซึ่งเป็น ยีนเด่นนะผมซึ่งมัน มีความสามารถในการทำอะไรก็ได้นะครับผมเช่นฆ่าคนเปื้อนเลือดอะไรพวกนี้ผมซึ่งมือซ้ายเป็นมือที่ขาวสะอาดนะผมก็ เลยใช้มือขวานะผม เป็นวันทยาหัตถ์นะครับผมส่วนมือซ้ายไว้จับมือกันนะผม แล้วส่วนวันทยาหัตถ์นะผมที่เป็น3นิ้วนะผมเหตุผลที่เราต้องเอานิ้วโป้งไปทับนิ้วก้อยนะผมหมายถึงว่านิ้วโป้งเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการขยับได้มากกว่านิ้วก้อยนะผมซึ่ง3นิ้วคือ การชูเกียรตินะผม นิ้ว ชี้นางก้อยชี้กลางนางเป็น คำปฏิญาณนะผมของลูกเสือแต่ คือเหมือนกับ สาบานว่าจะจงรักนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ปฏิญาณไว้นะผมส่วนนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยก็มาทับกันให้สนิทนะผมซึ่ง นิ้วก้อยเป็นนิ้วที่อ่อนแอกว่านิ้วโป้งนะผมซึ่ง เราเป็นลูกเสือนะผมเราก็ต้อง ปกป้องคนที่อ่อนแอกว่านะครับผมก็ เราไปเข้าเรื่องกันหรอครับผม ในการผจญภัยในศึกใหญ่ครั้งนั้นนะผมท่านได้ฝึกเด็กขึ้นหน่วยหนึ่งนะผมเพื่อช่วยในราชการนะครับผมเช่นผู้สื่อข่าวผู้สอดแนมหรือผู้ ทำงานเกี่ยวกับศึกต่างๆนะผมก็มาทำอย่างนี้กันเลยนะครับผม หลังจากท่านได้กลับเมืองนะครับผมท่านได้ร่างอบรมเด็กกลุ่มมากลุ่มหนึ่งนะครับผมซึ่งได้ทดลองกับ เด็กคนจนและคนรวยนะผมซึ่งไปเกาะบาวซีนะผมก็ ทำให้ท่านนะครับผมได้รับทำการฝึกอบรม ทั้งคนจนทั้งคนรวยนะผมคนจนก็สามารถ หาได้คนรวยก็สามารถปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานบทเขียน ธรรมชาตินะผมซึ่งทำให้เด็ก ไปอะครับผมมี20คนนะผมคนรวย10คนจน10นะผมทำให้เด็กกลุ่มนี้มี ความคิดที่ จูนเข้าหากันได้นะผมซึ่งทำให้เกิดลูกเสือ มากันเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมก็ สำหรับลูกเสือโลกนะผม มาถึงปีพ.ศ. 2455นะผมรัฐบาลอังกฤษได้รับรองฐานะลูกเสือเป็นออกกฎหมายเลยนะผมให้คุ้มครองลูกเสือนะผมจากนั้นลูกเสือก็ ประมาณว่าได้รับคติพจน์จากท่านลอร์ดเบเดมโพเอลนะผมคือ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะผม BP Parade นะผมคือจงเตรียมพร้อมนะครับผมก็ประมาณนี้นะผม กับงานลูกเสือนะผม สำนักงานลูกเสือโลกนะผมทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขาธิการ ของสมัยลูกเสือโลกนะผมก็คณะกรรมการลูกเสือโลกมีเจ้าหน้าที่ ในเขตสำนักงานใหญ่ 40 คนนะผมก็ภารกิจสำคัญก็แบบ วิจัยค้นคว้าส่งเสริม แต่งตั้งผู้ เป็นลูกเสือผมก็ประมาณนี้ผม เรามีอะไรแถมขึ้นมาหน่อยครับผมคือประวัติลูกเสือไทยนะผมสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะผมก็เมื่อพระชนมายุ 13 พรรษาผมได้ เสด็จไปทรงศึกษาที่หน้าประเทศอังกฤษทวีปยุโรปนะผมซึ่ง ตอนที่ไป ศึกษานั้นนะผมก็ได้รับรู้เรื่องราวของ ท่านลอร์ดเบเดนโพเอลนะผม ซึ่งได้ตั้ง กองกำลังหน่วย บัวนะผมจนประสบความสำเร็จนะผม และได้แต่งตั้งลูกเสือคนแรกของโลกนะผมที่ประเทศอังกฤษนะผมเขาก็เลยได้รับรู้ประวัติเรื่องนี้นะผมเมื่อ พระองค์เสด็จกลับมาประเทศไทยนะผมก็คง ได้จัดตั้งกองเสือป่านะผมเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2454 นะผม เนื่องจากมีจุดมุ่งหมายในการทำกิจกรรมต่างๆนะผมก็ ฝึกฝนคนไทยนะผมก็ ประมาณนี้นะผมก็ ใครอยากอ่านก็ลองอ่านกันได้นะผมกดพอสอ่านเลยนะผมก็ไปกันเลยนะผม เนี่ยผมก็เป็น สีของชุดลูกเสือไทยนะผม สำหรับลูกเสือไทยนะผมก็ยึดตามแบบอังกฤษนะผมคือลูกเสือ อันดับที่1นะผมป.1 ถึงป.3 นะผมก็เป็นลูกเสือสำรองนะผมกับเนตรนารีสำรองนะผมพอไปถึงป.6 นะผมป.4 ถึงป.6 นะผมก็เป็นลูกเสือที่เป็นชุดกากีนะผมก็เป็นลูกเสือสามัญเนตรนารีสามัญนะผมก็พอไปถึงม.1 ถึงม.3 ก็จะเป็น ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะผมก็ จะได้รับอินทนูเพิ่มเข้ามานะผม ก็นอกจากนั้นก็จะมีลูกเสือชาวบ้านที่เป็นลูกเสือของ พื้นที่ต่างๆนะผมก็ประมาณนี้นะผมกับลูกเสือของในประเทศไทยนะผมก็ไม่มีประวัติอะไรมากมายขนาดนั้นนะผมก็ สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมใครที่ดูแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือ เอาไปใช้ในการสอบเลื่อนขั้นอินทนูได้นะผมก็ขอบคุณคุณจักรรัตน์สัตว์ทองอ่อนนะผมที่ให้โปรเจกต์นี้มานะผมซึ่งวันนี้ผมก็ ขอจากลาไปก่อนนะผม T-REX CHANNEL จะพยายาม